ดูซิวันนี้ทำอะไรครับ
<laughs> เมนูเมนูมั่ว
<laughs> เมนูมั่วอีกเหรออะไรอ่ะ
ใช่ ไม่รู้เหมือนกัน
เอ้า
<laughs> มีน้ำตาลไหม
มีสิมีผักเหรอ
ไหนน้ำน้ำตาลอยู่ไหนวะ
อืม
เออเอาน้ำตาลหน่อย
นี่ อ่านี่น้ำตาลเออ มีมดหรือเปล่าดูดีๆมดเหรอมีมดเหรอดูดี
อุ้ยมดเต็มเลย ใช่พ่อมดเต็มเลย
ๆเราต้องใส่น้ำตาลด้วยเหรอ
นิดเดียว
ฮะ
นิดเดียว
โอ้มีเมนูมั่วอีกแล้ววันนี้ แต่ก็กินอร่อยนะ เออ อุ๊ยอร่อยนะเนี่ย โอ้ว่าหน้าตาดีอ่ะ
ชิมก่อนนะ
เป่าก่อนนะเป่า <laughs> เป็นไง ฮะ
เฮ้ยแปลก
ฮะ
แปลกแต่อร่อย
แปลกนี่คือ อร่อยแปลกหรือว่า
อืม
ไม่อร่อย
อร่อยแปลกๆไม่รู้เมนูอะไร
<laughs> เอาละวะมั่วกันละ
<laughs>
เมนูอะไรอ่ะ
พ่อกินพ่อจะรู้ว่า มันอร่อย
คือมันคือผักใช่ไหม
ใช่
ผักแต่ผักนิดหนึ่งใช่ไหม
ใช่ใส่ผักกับพริกให้มันเผ็ดๆนิดนึง
มีพริกด้วย
ใช่
งั้นก็ต้องเป็นผัดพริก
ผัดพริกผัดพริกหมู
เอ่อผัด พริกหมูหรือเนื้อ
เนื้อ
อ๋อ แต่รสชาตินี่คือกินได้ว่างั้น
รสชาติกินได้แน่นอน
โอ้ยอย่างนี้ก็ต้องมีไข่เจียวสิ
ขอจานหน่อยครับ
อันนี้ไง
ไม่อันนี้จานเนื้อใส่เนื้อแบบ มีเช็ดเช็ดก็ได้นะ
เอาเอาเช็ดสิเช็ดไหน
มีผ้าเช็ดไหม
เช็ดยังไงอะจานอ๋อจานนู้นเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียว อ่านี่ได้แล้วจาน เออ โอเค อันนี้น้ำมันล้วนๆเลยใช่ไหม
อันนี้ไม่ใส่น้ำมันเลย
ไม่ใส่น้ำมันเลยเหรอ
ใช่ใช้น้ำมันเนื้อเพราะว่าเนื้อมันมีมันอยู่แล้วไง
เอาเหรอ
มันเลยผัดมันเองได้เห็นปะ
โอ้
สูตรสูตร
นี่นี่นี่มีอะไรเกี่ยวข้องกับกระทะห้างไหมเนี่ย
<laughs> เสร็จแล้ว
ไม่เกี่ยวนะเชฟกระทะห้างนี่ไม่เกี่ยวนะ โอ้ยแน่นอนแน่นอนโอ้ยหน้าตาน่ากินนะเนี่ย
ผักนี้ดีกว่า
โอ้ มื้อนี้จบละ สบายไปอีกมื้อหนึ่งละนักฟุตบอลทำให้กิน เฮ้ยหอมอ่ะ
แต่ผักหายไปแล้ว มันหด
ผักผักน้อย
มันหดไง
หาผักยาก ไม่เกี่ยวกับกระทะห้างนะ
ไม่รู้จัก
มันไม่รู้จักโอเค อ่า เดี๋ยวดูหน้าตาสิ ทำอะไรอีกอะ
ปิดแก๊ส
ฮะ
ปิดแก๊ส
เดี๋ยวดูหน้าตาสิ โอ้ย โอ้ยมีผักด้วยโอเค อะไรเรียกอะไร ยังไม่มีชื่อ
ยังไม่มีชื่อเดี๋ยวลองชิมก่อนนะ
มีอะไรในนู้นไหม โอ้ได้อาหารเก่า โอเค ถ้าไข่เจียวอีกสักจานนี้โอเคนะเนี่ย
เออ
ไข่เจียวไหม
เดี๋ยววันนี้
โอเคมีไข่เจียวด้วย เดี๋ยวเราติดตามชม อี พี ต่อไปนะ นั่นคืออะไรน้ำตาล
ชูรส
อ้าวชูรสเหรอ
อืมใส่นิดเดียวพอ
นั่นอะไรน้ำปลา น้ำปลายี่ห้ออะไร
บอกไม่ได้เขายังไม่ได้สปอนเซอร์ เออ
<laughs> รู้สึกจะแพงใช่ไหม
อืม
โอ้นี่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  เชฟมาเองครับ โอ้แน่นอนนี่ โอ้ทรงคือเลยอะ <laughs> คือมาก
ทอดทอดทอดก่อน
น้ำปลาใส่ยัง
ใส่เรียบร้อยครบ
อ่าต่อไปเป็นไข่เจียวครับมีหมูสับไหม
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
เอาปากนี่แหละอร่อย
ไม่มีไข่เจียวหมูสับนะ ไข่เจียวธรรมดา
ไม่ต้องกินน้ำมันเยอะ
นี่โอ้นี่ของแท้ของแท้
เพราะน้ำมันก็มีอยู่แล้ว
ของแท้ของแท้ โอ้โหถ้าไม่มาด้วยนี่ วันนี้จะกินอะไรวะเนี่ยฝนตกหนักด้วยเนี่ย
กินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวก่อน
นี่ไข่เจียวไข่เจียวนี่สูตร สูตรในวัง อร่อยมาก ไม่ต้องใส่ หัวหอมเหรอ
ไม่ต้อง ดูดูดู
อ่าดูใกล้ๆดูใกล้ๆโอ้โห ไม่มีเสียงเลย <laughs> คือคือมันมัน ต้องแปลกกว่ากว่าที่อื่นไหมหรือหรือเปล่าหรือไง หรือว่าปกติ
ปกติ
<laughs> โอ้นี่เลิกเล่นบอลดีกว่ามั้งไปเป็นเชฟดีกว่ามั้ง จะได้ดังเหมือนเชฟกระทะห้างดีไหม
ใครอ่ะเจอกระทะห่าง
เอาไม่รู้จักเหรอ
ไม่รู้จัก
เอาดังนะเชฟกระทะห้าง เอ้าไม่ใส่น้ำมันเหรอทำไมมันมีกลิ่นอ่ะ
ไม่ไอ้นี่ไง โอ้ไข่เจียวกระทะมันเหนียวนี่
ไฟมันร้อนไปหรือเปล่า
อ่าใช่
ดูท่าทางจะ <laughs> ดู
เฮ้ยวันนี้วันนี้วันนี้พิสูจน์วันนี้พิสูจน์
พิสูจน์เหรอ
สวยละ
เอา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 
โอ้สวยแล้วไม่อร่อยละ
เอา ฮะ <laughs> ไม่เป็นไรเอาชัวร์ๆไฟมันแรงไปหรือเปล่าเอ้ยไม่มีน้ำมันนะสิ
เออ ใส่แล้วแต่กระทะมันเหนียวเกิน
หรอกระทะไม่ดีใช่ไหม
อืม มันร้อนเกินละ
มันมันจะสุกไหม
สุกอยู่นะ
เอาดีๆเอาดีๆสุกไหม
สุกสุก
โอเค กระทะไหม้เอาไหม้ลำไฟ
โอ้ตายละตายละ
<laughs> โอเค
ผิดแผนผิดแผน
ผิดแผน
อันนี้อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้
ได้กินได้
แต่กินได้อยู่อันเนี้ย
แต่ประเด็นว่าอร่อยไหมแค่นั้นแหละ
ใช่
หรือว่าทำไข่น้ำไปไหม ไม่ต้องหรอกมันได้หรอก
เออ
โอเคพอละ
ได้ละพอละ
ได้ได้สูตรอยู่ หอมอยู่หอมอยู่
อืม
เอาให้มันไม่ไหม้หน่อยๆก็ได้ไม่เป็นไร
กินกระทะ
กินกระทะ
จานจาน
โอ้โห ของแท้ของแท้ ไข่เจียวกระทะไหม้ครับ
สวยแล้วทีนี้ ผิดสูตร
นี่นักฟุตบอลมาทำให้กินเองเลย
อืม
อืม
โอเคพอแล้ว
เป็นนักฟุตบอลที่ทำกับข้าวได้นิดหน่อยโอเคอร่อยอยู่ไหนดูหน้าตาสิ อืมไข่เจียว โอเคเลย มีกี่อย่างครับวันนี้อาหารมีกี่อย่างครับ
สองอย่าง
สองอย่างอันนั้นอันเก่าใช่ไหม
อืม
โอเคโอ้น่ากินน่ากิน
ข้าวเนื้อ
โอเค วันนี้ได้มีอาหารอร่อยกินละจากนักฟุตบอลโอเคบ๊ายบายครับสวัสดีครับ อ่ะโชว์โชว์หน่อยสิ
บ๊ายบาย
โอเค